วันนี้เราจะมาดูวิธีการทิ้งขยะติดเชื้อที่ถูกต้องกันนะคะ วันนี้เรามีขยะตัวอย่างอะไรบ้างคะพี่หน่อย
วันนี้เราก็จะมีอย่างทิชชู่ที่อาจจะแบบเช็ดแผลมา แล้วก็
อืม
หน้ากากอนามัยที่ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้ดูว่าจะทิ้งยังไงให้มันถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ
เริ่มแรกนะคะ หน้ากากอนามัยที่เราเป็นคนใช้เองเนี่ยนะ เราคงไม่รังเกียจตัวเองถูกต้องไหมคะ เราก็เอาหน้ากากอนามัยที่เราใช้แล้วนะคะ พับนะคะ เอาด้านในเข้าไปไว้ข้างในนะคะ พับแบบนี้เลยง่าย ๆเลย พับพับพับทบๆกันนี้นะคะ เอาสายนี้นะคะ ที่คอหูนี่แหละ รัดเข้าไป อย่างนี้ตะแดมอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นเราต้องทำไงคะพี่หน่อย
วันนี้พี่เตรียมเรามีแบบถุงตามที่เราใช้ในบ้านเรือนถุงใสๆนี่แหละค่ะแต่ว่าเพื่อให้ปลอดภัยเนาะก็เขียนสักนิดนึงว่ามันเป็นขยะติดเชื้อ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมซ้อนสักสองถุงค่ะ
โอเค
ก็ทิ้งนี่ได้เลย
อ่า นี่นะคะ เราก็ทิ้งลงไปเลย
ก็ มัดปากถุงให้เรียบร้อย
อืม
แน่นๆ
ค่ะ
เราก็ ซ้อนอีกสักถุงหนึ่ง
ได้ แต่ถ้าอยากให้ประหยัดถุงนะคะ เราก็อาจจะวันสองวันเนี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยใส่ทีเดียวเนาะ แล้วค่อยเอาไปทิ้งค่ะ
ได้ วันสองวันแล้วก็เพื่อความปลอดภัยเนาะอ่ะ
โห
สักนิดนึงโอ้ยนี่ด้วยนะคะนี่คือการทิ้งที่ถูกต้องแล้วเราก็จัดการทิ้งไปเลยค่ะซึ่งโยนเนาะ
อืม โอ้ เบาๆนะคะ
อ่าเบาๆเพราะว่าเราไม่อยากให้เชื้อโรคแพร่กระจายและให้ทิ้งให้ถูกถังเนี่ยตอนนี้ขยะติดเชื้อมีเยอะซึ่งอาจจะมีทั้งสีส้มสีแดงที่เราเห็นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็สังเกตสัญลักษณ์นี้เลยค่ะต้องมีคำว่าขยะติดเชื้ออยู่แล้วก็มีสัญลักษณ์สากลเป็นรูปนี้นะคะอันนี้สามารถทิ้งหน้ากากอนามัยหรือว่า
อืม
เอ ที เค ได้ถูกต้องแน่นอนค่ะ
อืม มีคำถามค่ะ มีคำถาม แล้วถ้าสมมุติว่าหน้าบ้านเราอะค่ะ ไม่มีถังขยะสีส้มหรือว่าสีแดงเราจะทำยังไงได้บ้างคะ
อย่างถ้าอย่างที่บ้านพี่ทิ้งเลยเนี่ยปกติเราเก็บรวบรวมขยะทั่วไปเราก็อยู่ในถุงดำใช่ไหมคะเสร็จแล้วถ้าเรามีพวกเศษขยะที่มันเป็นที่คาดว่าน่าจะติดเชื้อพวกหน้ากากอะไรพวกนี้เราก็แยกมาอีกถุงนึงทำแบบเมื่อกี้เลยค่ะเขียนว่าเป็นขยะติดเชื้อ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็รัดถุงแน่นๆสองชั้นแล้วก็ผูกไว้ข้างบนกับถุงขยะทั่วไปของเราแค่นี้ก็ไปทิ้งในถังขยะได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆที่เขามาเก็บขยะเขาก็ที่จะสามารถสังเกตแล้วก็แยกทิ้งได้ถูกต้องโดยที่เขาก็ปลอดภัยด้วย
อืม อืม ค่ะ อื ม เป็นวิธีการที่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคน อย่าลืมไปทำกันนะคะ คัดแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย